อันนี้เป็นรถ Mazda 626 อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เป็น Mazda Cronos ครับ 626
โคโนส
ครับผม
626ครับ
ครับคันนี้เป็น5ประตูครับ
อ๋อถือว่าเป็นโฉม5ประตู
มันจะมีตัว4ประตูกับ5ประตูอะครับ
ครับ
อย่างคันนี้จะเป็น5ประตูครับ
อ๋อ
ครับ รหัส
ครับแล้วตัวนี้เป็นปีอะไรครับพี่
สำหรับเฉพาะคันนี้ครับมันเป็นปี 95 แต่ตัว body Cronos นะครับขายในไทยมันจะเริ่มตั้งแต่ปี
อื มอ่าฮะ
93 จนถึง 96 96 ปลายๆอะครับ
อืมตัวนี้ปี95อันนี้เป็นโฉมสุดท้ายของเจนนี้ไหมพี่
ครับผม เออตัว
มันมีเชนอะไรอีกไหม
Cronos ออกมาไม่มี change เลยครับ
อ๋อแบบนี้เลย
ไม่ มี change ครับไม่มี
ไฟหน้าตัดหมอกกันชนอะไรพวกนี้คือทรงเดิมเลย
เออใช่ครับทรงเดิมแต่ก็จะมีปรับ
มีรายละเอียดไหมอ๋อ
detail ตามพวกตลาดที่เขาขายไปครับก็อย่างพวกตลาดญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ
เป็นอีกวัสดุหนึ่งนะครับอืมครับ
อ่า แล้วก็กันชนหน้าของพี่เนี่ยเป็นต้องถามก่อนว่ารถพี่เนี่ยเป็น body ไทยหรือ body ญี่ปุ่นพี่
เออจริงๆแล้ว
อันเนี้ย
Cronos ทั้งหมดอะครับเป็นรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อ
นะครับเพียงแต่ว่ามันเข้ามาในสเปคไทย
อ่า
ครับอย่างเข้ามาในสเปคไทยแต่ทีนี้อย่างของผมคันนี้เนี่ย ก็ตามสูตรนั่นแหละครับเราก็สลับเอาของ
ครับ
JDM มาใส่
ครับอ่า
ครับแล้วประกอบกับ moment นั้นเนี่ยทาง Mazda เนี่ยก็ออกแบรนด์ลู
ครับ
กชื่อแบรนด์
อ่าฮะ
Aenfini
แองฟินี่
ใช่ครับ Aenfini ที่เป็น
ที่เป็นสัญลักษณ์ตรงโลโก้ตรงนี้
ครับที่เป็นสัญลักษณ์ตรงนั้นนะครับอย่าง
อ๋อ
Aenfini เนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ RX7
อ่าใช่ใช่ใช่เราจะเห็นตรงนี้อ่า
ครับ RX7 คือรหัส
เป็นแบรนด์หรูป่ะพี่มันแบบนี้ได้ไหมหรือว่าเป็นแยกออกมาเฉย
มันถ้าจะเปรียบไป คือมันเหมือน Acura ของ Honda
อ่าของ Honda อ่าฮะ
แต่มันไม่ถึงกับ Lexus ของ Toyota
อืม
ครับมันก็จะเป็นงั้น
อือฮึ ครับ
ครับอือฮึ
แล้วก็รถคันนี้ของพี่ก็คือ โอเคแหละมันเป็นรถที่ Make in Japan หมดเนาะแต่ว่าก็เป็นสเปคที่ขายในไทยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไปหาของมาปั้น
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่แล้วพวกอะไหล่
ของที่เป็นของสเปคญี่ปุ่นมาปั้นใส่อย่างเช่น
JDM ทั้งหลายอะครับก็อย่างพวกไฟหน้าคมชิ้นเดียวอะครับแล้วก็
อย่างเงี้ยเนาะ ไฟหน้าใช่ไหมฮะอืม ของพี่ก็เป็นโคมชิ้นเดียวกับไฟเลี้ยวเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็อย่างไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกสเปคไทยก็จะไม่ให้มา
แล้วก็ไฟตัดหมอกด้วย อ่า
ครับหรืออย่าง ลิ้นหน้าเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
ลีน่าเล็กๆผมอือฮึ
ลิ้นหน้าเล็กนี้ก็จะเป็นจากสเปค เป็น option จากโชว์รูมญี่ปุ่น
เป็นอ c เซสซอรี่ของญี่ปุ่นในยุคนั้นประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ๋อ
ใช่ครับยุคนั้นใช่ครับ ทำนองนั้นครับ
แล้วตัวเครื่องล่ะครับพี่
ตัวเครื่องจริงๆตัว Cronos ที่ขายในไทยครับมันจะมีเครื่องอยู่2รุ่นนะครับก็ มีเครื่องอยู่2แบบก็คือ เครื่อง4สูบนะครับ4สูบก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้แล้วอีกแบบนึงก็คือเครื่อง
ครับ
V6
ครับ
V6 ก็จะมีเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ทีนี้ของรุ่นผมเนี่ย
อ๋อ ครับ
เป็นจากโรงงานมาเป็นรุ่น4สูบ นะครับเป็นรุ่น4สูบแต่ว่าก็อย่างคันนี้ครับอย่าง
ครับ
ก็อายุการใช้งานก็มากแล้วครับเราก็เปลี่ยนเครื่องเป็น4สูบเหมือนกันแหละแต่เป็นของ gen ใหม่ๆขึ้น
อือฮึ
ครับอย่างพวก Mazda Protege
อ๋อ
ตัว High Power อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เอามาลงกันได้
อ่าฮะอ่าฮะ ใส่กันได้หูเครื่องตรงเลยไม่ต้องแปลงใช่ไหมอ๋อดีจัง
อ่า ใช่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 ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ได้เครื่องที่สดขึ้นปีใหม่ขึ้น
ครับ
ระบบอะไรต่างๆก็ดีขึ้นด้วยประมาณนี้ใช่ไหมเพราะตัวโปรเจเจรู้สึกจะ2,000ขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ก็ ใช่ครับ ใช่ใช่ก็จะได้เรื่องระบบจุดระเบิดนะครับเปลี่ยนจากจานจ่ายมาเป็น
อ่า
Direct Coil
อ่า มาเป็นไดเรก
อ่าครับ
ครับ แล้วก็มีคำหน้าของ Mazda Speed แท้ด้วยตรงรุ่นเลย
คำหน้าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ
ตัวเครื่องพี่คือเน้นเดิมใช้งาน
ตัวเครื่องจริงๆ ก็ทำ ภายนอกนะครับจริงๆแล้วก็มี header มีกรอง
เอ๊ะมี head ด้วยดิผมเห็นมี head ด้วย
ก็มี header ของ Maxim Work อะครับครับแล้วก็มีกรองอากาศก็
มีอ่าฮะ อ๋อ อ่าตาม step ทั่วไปเนาะ
step ทั่วไปครับแล้วก็เปลี่ยนคอยเป็นคอยของโรตารี่
ครับ
นะครับแล้วก็มี
อืม
ใส่ กล่อง piggyback ครับ F-Con
อ่า
F-Con S เข้าไปแล้ว
ครับ
ก็เล็กน้อยๆครับเน้นทนนะครับเน้นทน
เน้นใช้งานเพิ่มอะไรเน้นขับให้มันดีที่สุดประมาณนี้เนาะ
อ่าครับก็ใช่
ให้ขับดีขับสนุกขึ้นอะไรเงี้ยเนาะพี่
แล้วแค่ขับสนุกพอแล้ว
แล้วช่วงล่างเป็นของอะไรครับพี่
ช่วงล่างตอนนี้ครับก็เป็นบูชยางยูริเทนทั้งคันนะครับแล้วก็
โอ้ครับอืม
ตัวโช้คตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นของ Silver ครับ Neo Max R
โอ้ตรงรุ่นเลย
อ่า ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห หายากไหมพี่
ก็สั่งผลิตครับ
โอ้สั่งเลยเหรอโอ้โห
สั่งผลิต รอ รอ3 เดือนนะรอหายากเลย
โอ้โห
สั่งผลิต
หายากเลย
ครับ
แล้วก็ตัวสีรถเนี่ยพี่ใช้เป็นสีแดงโซเลส
คือของเดิมนะครับมันเป็นรถสีแดงอยู่แล้วส่วนตัวผมสำหรับรถ
อ่า
body เนี้ย
ครับ
ผมชอบสีแดง
ครับ
แล้ว
อืม
ก็นี้พอทำใหม่ก็เลยอยากให้มันสดใสขึ้นนะครับก็
ครับ
เลยเลือกใช้สี โซมาด้าโซเลส
สีแดงมาด้าตรงค่ายเขาเลย
ใช่ครับก็
ผมเคยเห็นค่ายอื่นเอาสีแดงมาด้าไปทำไม่ค่อยเข้านะแต่พอมาเห็นมาด้า90มาทำเอ้ยมันไปกันได้เฉยเลย
เออมัน
มันเป็นเหมือนนามสกุลกันเลยเนาะ
ใช่
เออ
มัน ผมก็งงเหมือนกันแต่ผมมองว่ามัน
<laughs> อืม
เส้นสายอะครับ
ครับอืม
อ่าเส้นสายมันได้กับสีครับ
เนาะเออ
ครับมัน
แล้วก็ล้อแม็กครับพี่เป็นของอะไรเอ่ย
ของ Advan
อ่าฮะ
KR Cruiser
อืม
Series
ครับ
5
โอ
ยาว้เลยครับ
พอจะบอกสเปคหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ล้อ 17 ครับ กว้าง 7 off 45 ครับ
โอ้ off 45ล้อแท้จะ off ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ก็อ๋อขับหน้าครับ
เนาะ
รถขับหน้าก็จะ
รถขับหน้าใช่ใช่ใช่
off ประมาณ 45 ครับ
แล้วก็เบรกล่ะครับพี่
เบรกอันนี้ก็จะเป็น custom ขึ้นมาครับตัวคาลิเปอร์ก็ใช้ของ
ครับ
X7
อ่า
ส่วนจานก็ทำเป็นจาน hub นะครับจาน
อ่าฮะ
2 ชิ้นนะครับก็ไซส์
ครับ
320 หน้าหลัง
อื
ครับ
320โอเค
เบรกหลังก็จะเป็นแบบ2 pot ครับ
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 ครับขออนุญาตย้ายไปสลูปก็เป็นสลูปตรงรุ่นเลย
ครับ ก็ยกหลังคาครับตรงรุ่นมาก
ยกหลังคาเหมือนกันคือไทยไม่มี
ใช่ไม่มีครับ
ต้องเป็นญี่ปุ่นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฝาท้ายมีเปลี่ยนไหมพี่
ฝาท้ายก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ฝาท้ายก็คือเป็นของญี่ปุ่นเหมือนกัน พวงมาลัยตัวนี้เป็นไงครับพี่โอ้โห
พวงมาลัยอันนี้เป็น
เด่นมาก
โมโม่เบเนตองครับ F1 ครับผม
โอ้โหตัวหายากเลยเนาะพี่เนาะ สภาพยังดีอยู่เลยเนาะพี่เนาะราคาก็เอาเรื่องเลยเนาะพี่เนาะ เบาะครับพี่เป็นตัวนี้เป็นของอะไรเอ่ย
อ๋อไอ อันนี้เป็น Recaro ครับ
ครับ
ของ EP 3อะครับเป็น
อ๋อเป็นตัว EP 3
ครับ
รางกับ Recaro ด้วย
ครับครับผม
แล้ว รางนี่แปลงหรือว่าตรงรุ่น Cronos หรือยังไงครับพี่
เออไม่ครับรางมันก็ต้องแปลงครับแปลง
เนาะ เป็นรางแท้แต่เอามาแปลงใส่
ถูกต้องใช่ครับ
ต้องใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็หลักๆก็ น่าจะเป็นพวกวัสดุ Kevlar อะไรประมาณนี้เนาะพวกคอนโซลเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เบาะหลังครับพี่โอ้โหตัวนี้ก็ถ้าเห็นครั้งแรกตกใจเลยนะครับ ผมนึกว่าตรงรุ่นผมนึกว่าเป็นพวก Civic EG9 พวก Ferio ที่เป็นแบบเบาะหัวแบบเบาะแยกแบบนี้แล้วมี
อ๋อมา <laughs> อ๋อครับครับ
คอนโซลกลางแต่คือเป็นงาน custom ของพี่หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ทำมาเป็น10 ปีแล้วครับ
แต่มันหล่อแต่มันลงตัวมากเลยนะพี่มันหล่อมากเลยนะ มันเป็น Recaro รุ่นไหนนะพี่
<laughs> ครับ ตัวนี้ SPJ ครับ
SPJ
อย่างข้างหน้าเนี่ยก็คือ
อ๋อ
SPJJ
อ่า
ตัวนี้เป็น SPJ ก็คือมันจะไม่มีปีก
อ่าครับ
มันจะไม่มีปีกแล้วก็เป็นแค่หัวหมอนนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
โอ้แต่ก็มีตัวตรงนี้ด้วยเนาะตรงเขาเรียกอะไรนะดันน่องตรงนี้หรือว่า
ก็ ดึงนอก
ดึงน่องดึงน่อง โอ้โหเนี่ยเบาะหลังน่าจะ happy เลยแหละตรงนี้ผมว่านะ
ครับ
แล้วตัวคอนโซลตรงนี้ละพี่คอนโซลกลางตรงนี้ละครับ
โตโซนบิวขึ้นมาครับก็
ครอบเกียร์
ครับ
เอาของรุ่นหนึ่งมาทำเนาะแล้วก็
ใช่ครับมาตัด แล้วก็มาตัดต่อใหม่ครับ
อ่ะฮะ ตัดเชื่อมใหม่แล้วก็หุ้ม Alcantara ไปเลย
ใช่ครับ
เดินตะเข็บแดงโอ้โหโคตรเท่เลยพี่ก็คือเข้ากับตัวเบาะรถไปเลยเนาะ
ครับ
โอ้สวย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  ก็นี่นะครับก็เลย <laughs> ขออนุญาตโชคดีมากเลยได้เจอพี่เขานะครับก็ได้รับเกียรตินะครับได้มาถ่ายรูปรถวิดีโอคันนี้